สวัสดีครับ ชื่อฤทธิรงค์มะเดื่อ RN Level 4 ICU 78 วันนี้จะมานำเสนอการใช้เครื่อง PCA PCEA ครับ ก่อนอื่นเรามาทราบวัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อลดอาการปวดให้ลดน้อยลงที่สุดในผู้ป่วยที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลัน 2. เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมความปวดได้ด้วยตนเอง โดยขนาดของยาอยู่ในความควบคุมของแพทย์ 3. เพื่อให้ผู้ป่วยฟื้นตัวหลังผ่าตัดได้เร็วขึ้น หลังจากนั้นเราจะมีการ identify โดยใช้หลัก Patient Safety Goal ที่ 1 โดยมีแบบ Active ถามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด 2. Passive ทวนสอบชื่อวันเดือนปีเกิด เปรียบเทียบกับป้ายข้อมือ หลังจากนั้นการรับคำสั่งของการรักษาจากแพทย์ ต้องใช้ Order PCA และ PCEA Order สำหรับอุปกรณ์เครื่อง PCA เราจะเบิกจากแผนก BME ซึ่งจะมีป้ายสีเขียวคาด Verify พร้อมใช้ จะประกอบไปด้วยสายชาร์จ Handle Bolus และ Set PCA ในการต่อยา PCA เข้ากับเครื่อง PCA ก็จะมีปุ่ม port ที่เป็น Handle Bolus แล้วก็ปุ่ม port ที่เป็นสายชาร์จ ต้องเสียบให้ถูกต้อง
ไปแล้วก็หมุน ไปให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราเลือก New Infusion แล้วก็เลือก Dose Calculation เนาะ แล้วก็ดูออเดอร์นะครับว่าคุณหมอสั่งเป็นหน่วยอะไรนะครับ อันนี้เป็นยาเฟนตานิลเนาะ 10 ไมโครกรัมใน saline 100นะครับ ให้ drip เป็นไมโครกรัม per hour นะครับ เราก็เลือกเป็นไมโครกรัม per ml เนาะ แล้วก็ใส่ concentrate ยาก็คือ 10 ไมโครกรัม per ml แล้วก็เครื่องนี้ต้องคำนวณน้ำหนักไหม ตัวนี้ไม่ต้องก็ตอบ no นะครับ แล้วก็หน่วยในการ drip เป็นไมโครกรัม per hour เนาะ ก็กดเข้าไปที่ไมโครกรัม per hour volume ใน bag ก็คือ 100 นะครับ แล้วก็ continue rate continue rate ก็คือ 6 ไมโครกรัมเนาะ ก็ใส่เข้าไป 6 นะครับ ก็โอเค แล้วก็ bolus bolus ก็คือ 16 ตามออเดอร์นะครับ Lockout Lockout คุณหมอให้ตั้งไว้ที่ 5 นาทีนะครับ ก็กดแล้วก็โอเค ก็จะถามว่า set dose limit ไหมนะครับ ก็ต้องเซตนะครับ คุณหมอมีออเดอร์เนาะ ก็เลือกเป็น number of bolus ตอนนี้คุณหมอเซตไว้ที่ 8 ครั้ง per hour นะครับ แล้วก็ใส่เลข 8 เข้าไปเลยโทษทีครับ 8 อันนี้มี loading dose ไหม คุณหมอในออเดอร์ไม่มีเราก็ตอบ no นะครับ หลังจากนั้นก็ให้พยาบาลอีกคนหนึ่งมา double check เนาะ โดยการเป็น independent ต่อกันนะครับ คนหนึ่งเช็คเสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งมาเช็คเนาะ หลังจากนั้นก็จะกดโอเคต่อนะครับ แล้วก็มันก็จะให้สตาร์ทเนาะ
จากนั้นเราจะเข้าไปดูประวัติการใช้ของคนไข้นะครับ ให้เข้าไปที่ Delivery History จากนั้นเครื่องจะโชว์ว่าคนไข้กดยาไปกี่ครั้ง ได้ยาไปกี่ครั้งนะครับ จากนั้นให้เรามาลง record ในใบ Pain Monitoring Chart for Opioid ซึ่งในใบนี้จะให้ลงว่าผู้ป่วย PCA Inject PCA Attempt Volume Remain Respiratory Rate Sedation Score Basal Pain Activity Pain แล้วก็ Oxygen Sat นะครับ จากนั้นเรามาดู Sedation Score นะครับ 0 ตื่นรู้สึกตัวดี 1 ง่วงเล็กน้อย ปลุกตื่นง่าย 2 ง่วงซึม 3 หลับตลอดเวลาปลุกไม่ตื่น จากนั้นเรามาดู Bromage Score ในกรณีคนไข้ on PCEA นะครับ 0 คะแนนคือสามารถงอเข่าและก็ขยับเท้าได้ 1 คะแนนสามารถขยับได้เฉพาะเข่านะครับ 2 คะแนนสามารถขยับได้เฉพาะเท้าเท่านั้น 3 คะแนนไม่สามารถขยับได้ทั้งเข่าและก็เท้านะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ